วันนี้นะคะที่ฉันขออภิปรายสนับสนุนนะคะร่างพระราชบัญญัติอาสาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและแนวหน้าสุขภาพพศของพรรคประชาชนค่ะประเด็นที่ดิฉันจะอภิปรายในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของแนวหน้าสุขภาพค่ะแนวหน้าสุขภาพคืออะไรนะคะก็คืออสมหรืออสสที่ผ่านการอบรมแล้วก็ประเมินสมรรถนะขั้นเชี่ยวชาญนะคะจนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแนวหน้าสุขภาพประเด็นที่ดิฉันอยากจะอภิปรายในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะแนวหน้าสุขภาพให้มีความรู้ความเข้าใจมีความสามารถที่จะกระจายองค์ความรู้และสามารถดูแลสุขภาพจิตของประชาชนในพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบค่ะ จากที่ทราบกันดีนะคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะมีผู้ป่วยทางโรคจิตเวชเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมปัจจัยอาจจะมาจากเศรษฐกิจสังคมหรือว่าความสัมพันธ์จากคนรอบข้างนะคะที่ส่งผลให้เกิดความเครียดสะสมจำนวนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าตอนนี้ท่านประธานคะเด็กอายุหกขวบเริ่มเป็นแล้วนะคะนี่เป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากวัยเรียนวัยรุ่นที่มีอัตราการทำร้ายตัวเองพยายามฆ่าตัวตายสูงสุดเด็กๆเหล่านี้ค่ะป่วยเป็นโรคทางสุขภาพจิตและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆคนวัยทำงานที่เป็น Sandwich Generation นะคะที่ต้องแบกรับภาระของตนเองภาระของครอบครัวรวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่าวัยอื่นๆค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะสะท้อนให้เห็นว่าการให้ความรอบรู้ทางด้านสุขภาพจิตนั้นยังไม่เพียงพอนะคะถึงแม้ว่ารัฐเนี่ยจะพยายามเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ในในประเด็นสุขภาพจิตมากเท่าไหร่แต่ว่านั่นคือการแก้ปัญหาที่ปลายทางค่ะดังนั้น แนวทางในการป้องกันไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนผู้ป่วยนั่นก็คือการมีแนวหน้าสุขภาพจิตค่ะ สิ่งที่แนวหน้าสุขภาพจิตทำได้คืออะไรคะคือการสร้างการตระหนักรู้ให้ความรอบรู้ทางด้านสุขภาพจิตการประเมินเบื้องต้นสามารถให้คำแนะนำและให้คำปรึกษากับผู้ที่มีความเสี่ยงได้ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะจะพัฒนามาเป็นแนวหน้าสุขภาพจิตที่จะช่วยคัดกรองนะคะแล้วก็ช้อนผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะป่วยเนี่ยให้เข้ารับการรักษาหรือว่าการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่คนเหล่านี้จะกลายไปเป็นผู้ป่วย สิ่งเหล่านี้จะเป็นการลดจำนวนผู้ป่วยจิตเวชค่ะไม่ให้เกิดภาวะคอขวดที่ไปกระจุกตัวอยู่ที่จิตแพทย์นะคะซึ่งดิฉันเคยอภิปรายไปแล้วว่าประเทศของเราตอนนี้อยู่ในภาวะคนไข้ล้นมือหมอรอคิวนานเข้าถึงบริการไม่ได้เพราะฉะนั้นแนวหน้าสุขภาพจิตนี่แหละค่ะจะเป็นตัวกรองและเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะคะในการยกระดับระบบสุขภาพจิตค่ะ การอบรมเพิ่มพูนทักษะนั้นนะคะจะทำให้การทำงานของอสมมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองค่ะดิฉันเห็นอสมที่เข้มแข็งในหลายชุมชนนะคะมีการรณรงค์เรื่องสุขภาพจิตเพิ่มมากขึ้นแล้วและเป็นการรับนโยบายมาปฏิบัติงานแต่ท่านประธานคะเราต้องคิดถึงคนที่อยู่หน้างานด้วยค่ะว่าเมื่อเขาได้รับภารกิจที่เพิ่มขึ้นภาระงานที่เพิ่มขึ้นหลายท่านนะคะอสมอสสส่งเสียงมาว่าภาระงานเยอะขึ้นแต่ว่าค่าตอบแทนเท่าเดิมดิฉันเข้าใจนะคะว่าการมาเป็นอสมหรืออสสเนี่ยคืออาสาแต่จะดีกว่าหรือไม่คะถ้าเขาทำงานแล้วได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมการไปอบรมเพิ่มพูนทักษะควรจะตามมาด้วยค่าตอบแทนที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับเขาในการทำงานเหล่านั้น แนวหน้าสุขภาพจิตนะคะจะช่วยกระจายข้อมูลข่าวสารความรู้รวมไปถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ประชาชนควรจะได้รับและข้อได้เปรียบของอสมนะคะนั่นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจค่ะการเป็นเพื่อนบ้านเป็นคนในชุมชนนั้นๆดูแลกันเหมือนญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำงานที่ยากขึ้นมากขึ้นค่าตอบแทนก็ควรจะได้รับในการทำงานให้เหมาะสมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะพ่อแม่แม่อสมพี่ๆทั้งหลายคนเนี่ยที่ทำงานกันมามากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเป็นอาสาตั้งแต่ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนเลยด้วยซ้ำประเด็นนี้ที่ฉันเห็นว่าอสมอสสไม่ควรจำกัดอยู่ที่อายุค่ะแต่เราควรประเมินกันที่สมรรถภาพว่ายังสามารถทำหน้าที่ได้อยู่หรือไม่เพราะที่ฉันเคยเจอแล้วนะคะในชุมชนป้าหนอมชุมชนจันทาสุขค่ะในเขตพื้นที่ของดิฉันอายุแปดสิบกว่าแล้วแต่ยังแข็งแรงดีอยู่เลยค่ะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อีกทั้งเมื่อให้ผู้สูงวัยเหล่านี้ได้มาทำกิจกรรมพบปะคนในชุมชนได้เจอกับคนได้เขาเอ่อได้ให้เขาออกมาติดสังคมลดความเสี่ยงที่จะลดการติดบ้านติดเตียงค่ะ ท่านประธานคะถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะสาธารณสุขเองเนี่ยก็จะพยายามผลิตนักสื่อสารสุขภาพจิตหรือว่า เอ็ม ไอ ที นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่คนที่จะพูดคุยกับคนในพื้นที่นั้นรู้เรื่องก็ควรจะเป็นคนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆมากกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะการพัฒนาศักยภาพอสมอสสที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ up level up skill ขึ้นไปมากขึ้นนะคะจะเป็นแรงผลักสำคัญเลยนะคะในการพัฒนาระบบสุขภาพจิตให้เดินหน้าไปได้ดีและไกลมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนะคะดิฉันจึงขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและแนวหน้าสุขภาพนะคะที่พรรคประชาชนเสนอเข้ามานะคะเพื่อให้อสมและอสสทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบสุขภาพจิตของประชาชนให้ทั่วถึงและครอบคลุมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ